อยากเลี้ยงสัตว์แต่ไม่อยากเก็บอึ tamagotchi คือคำตอบ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนดูทามาก็อตตั้งแต่รุ่นแรกเมื่อ ยี่สิบเก้า ปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบันที่น้องทั้งน่ารักและล้ำเวอร์ นี่ท็อปบี้จะไปหาแล้วนะครับผม นี่นี่นี่เครื่องนี้ก็จะมาหาเครื่องนี้แล้วเห็นปะ องค์ชายหมวกแดงผมมาแล้ว มาดูกันว่าอะไรนะทำให้เจ้าสัตว์เลี้ยงในไข่จิ๋วฮิตข้ามยุคมาขนาดนี้เนี่ย
แล้วน้องต้องอาบน้ำทุกวันไหมหรือยังไง
ผมเหรอ คิดได้ก็อาบ คิดได้ก็อาบเลย เช้ามาปุ๊บอาบ เที่ยงปุ๊บอาบ เย็นอาบ ก่อนนอนอาบ อาบตลอดเวลา สัตว์เลี้ยงที่ไม่ต้องกินอาหารจริงๆ แต่กินแบตเตอรี่เป็นอาหาร นี่คือสัตว์เลี้ยงตัวแรกของท็อป tamagotchi เลี้ยงตั้งแต่ไข่เนี่ยทุกคนฟักออกมาแตกออกมาเป็นตัวเหมือนกันเลย แต่อยู่ในรูปแบบนี่ คิดว่าเด็กสมัยนี้น่าจะเห็นแบบผ่านตาแต่อาจจะไม่ค่อยรู้จัก แต่ว่าในเด็ก เก้าสิบ นี่คือแบบมันฮิตมากเลยเจ้าตัวเนี้ย
ต้องแก่ระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ต้องเก่เฮ้ยต้องแก่ระดับหนึ่งเลย เอ้ยจะว่าแก่ก็ไม่ได้นะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาเพิ่งออกรุ่นล่าสุดมานี่ และท็อปก็มีรุ่นที่แบบว่าเขาเพิ่งขายรุ่นแรกของทามาก็อตเลยทุกคน นี่รุ่นเมื่อ ยี่สิบเก้า ปีที่แล้ว กับรุ่นปัจจุบัน มันมีการพัฒนาผ่านมาหลาย ๆ รุ่นนี่แหละคือเหล่าสัตว์เลี้ยงกินแบตของท็อปเอง งั้นในคลิปนี้ท็อปจะพาทุกคนย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบเก้า ปีที่แล้ว ไปดูสัตว์เลี้ยงตัวแรกของท็อปที่ผ่านการพัฒนามา ที่แน่ๆแหละจากสัตว์เลี้ยงจอขาวดำนี่เปลี่ยนมาเป็นจอสีแล้ว สามารถพาน้องออกไปช้อปปิ้งออนไลน์ได้ด้วยปามรู้ปะเนี่ย
ไม่
นี่สามารถแต่งตัวทำแบบแต่งบ้านได้ด้วย แล้วก็ทำงานหาเงินเพื่อมาซื้อ accessory ตอนที่เราเป็นเด็กในตอนที่อยู่ในยุค เก้าสิบ นะทุกคน ตอนที่เราจะเลี้ยงสัตว์ตัวแรกเราไปขอคุณแม่ ส่วนมากจะได้รับคำปฏิเสธว่า รอให้โตกว่านี้ปามโดนไหมแบบรอให้โตกว่านี้
โดนต้องมีความรับผิดชอบ
ถูกต้อง อันเนี้ยเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกของผมเลยนะ แต่ผมจะบอกว่าเลี้ยงยากมาก เพราะว่าป๊าป๊ามาบอกว่าห้ามเอาไปโรงเรียน เพราะมันไม่ได้เอาไปโรงเรียนแล้วจะดูแลยังไง น้องก็ตุยสิจ๊ะ เนี่ยพอน้องตุยน้องจะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยขึ้นเป็นโลงศพเลย
งั้นกลับบ้านมาทีไรน้องก็ตายทุกทีดิ
น่าสงสาร ใช่ เลี้ยงไม่เคยรอดอ่ะ ดูเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงที่จะเลี้ยงง่ายกินแค่แบตเตอรี่ แต่ท็อปจะบอกเลยว่าเลี้ยงยากมาก เพราะว่ามันจะต้องแบบดูแลค่าความสุข เพราะเขาไม่มีความสุขเขาก็จะเครียดอมทุกข์พอเขาหิวเขาก็จะตาย เจ้าทามาก็อตเนี่ยไม่เหมือนกับการที่เราจะไปเลือกน้องซื้อน้องหมาน้องแมวแบบเราอยากได้น้องหมาเลือกซื้อน้องหมาตัวนี้แล้วได้น้องหมา
อ่ะแล้วได้ยังไงไม่มีตัวให้เลือกเหรอ
ไม่ไม่มีตัวให้เลือก มันจะมีตัวละครอยู่ แต่ว่าที่เราจะได้ตัวนั้นมามันขึ้นกับการเลี้ยงดู ถ้าเลี้ยงดูเป็นอีกแบบนึงก็จะได้อีกตัวหนึ่งถ้าเลี้ยงดูดีก็จะได้อีกตัวหนึ่งนั่นแหละคือความสนุกเพราะว่าแต่ละครั้งที่เราเลี้ยงมาเราก็จะได้ตัวที่ไม่เหมือนกัน งั้นเราเกริ่นมาคร่าวๆแล้วเราไปรู้จักกับเจ้า tamagotchi กันดีกว่าก่อนที่เราจะไปรู้จักกันแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น เรามาดูกันดีกว่าว่า tamagotchi หรือทามาก็อตเกิดขึ้นมายังไง รู้ไหมว่า tamagotchi ของเล่นสัตว์เลี้ยงในตำนานเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก โดยบริษัทบันไดในประเทศญี่ปุ่น tamagotchi ได้รับความนิยมจากคนญี่ปุ่นมาก จนทำให้ต้องต่อคิวซื้อแบบยาวเหยียดเลย tamagotchi เนี่ยนะเรียกได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงทดแทนสำหรับคนที่อยากเลี้ยงน้องแต่ไม่อยากวุ่นวายไม่มีขนให้แพ้ไม่ต้องพาไปเดินเล่นตอนเช้าไม่ต้องเก็บอึจริงๆแค่กดปุ่มให้อาหารเล่นด้วยและพาน้องเข้านอนแค่นี้ก็ได้ feel ของเจ้าของสัตว์เลี้ยงแบบง่ายๆแล้วแต่ระวังนะถ้าลืมดูแลน้องน้องก็ลาโลกตุยได้เหมือนกันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ประหยัดพื้นที่และก็ซ้อมความรับผิดชอบไปในตัวด้วย ท็อปอะยังไม่มีครบทุกรุ่นนะทุกคนแต่ท็อปจะพาทุกคนไปดูแต่ละรุ่นเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราจะพาทุกคนย้อนกลับไป ยี่สิบเก้า ปีก่อนแล้วกันอันนี้ที่ทุกคนเห็นคือรุ่นแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ตอนนั้นน่ายังไม่ได้เล่นเพราะว่าเริ่มเล่นตอนแรกๆอ่ะคือตอนประถม นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าอันนี้ท็อปไม่แน่ใจว่าเป็นแพ็กเกจรุ่นแรกหรือเปล่าแต่ท็อปคิดว่าไม่ใช่เพราะว่าถ้ารุ่นแรกอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆกับพลาสติกที่ขึ้นรูปตามทรงอ่ะแต่ท็อปคิดว่านี่มันก็คือ product ในปีนั้นอ่ะปีแรกเลยเพราะว่าตรงข้างๆข้างล่างเห็นปะหนึ่งเก้าเก้าหกถึงหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเหมือนเหมือนแบบเป็นเป็นรุ่นแรกที่ท็อปมีอ่ะดูดิข้างในเครื่องสีเขียว นี่นี่นี่ character ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยให้ดูนี่น้องจะโตออกมาในรูปร่างที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของเรา เนี่ยเราจะเริ่มเลี้ยงจากอันนี้ก็คือเริ่มเลี้ยงจากไข่ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีถ้าเราจำไม่ผิดนะเขาก็จะโป๊ะนี่ฟักออกมาเป็นตัวเป็น baby ก่อนด้วยความคลาสสิกของเขารุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันก็ยังมีแค่สามปุ่มนี้นะทุกคนซ้ายสุดตัวนี้เป็นปุ่ม back อันนี้ตกลงและอันนี้ อะไร เดี๋ยวเพิ่งจำไม่ได้แป๊บนึงตกลง back back อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ปุ่มแรกคือปุ่มเลือกอันที่สองคือตกลงอันที่สามปุ่มนี้คือปุ่ม back กลับหลังก็มีแค่สามปุ่มนี้แหละก็เลี้ยงน้องได้ละเนี่ยฟังก์ชันข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เราสามารถให้อาหารเขาได้เปิดปิดไฟได้เล่นเกมได้ดูแลเขาก็คือถ้าเขาป่วยก็จะต้องเข้าหมวดเมนูนี้เพื่อฉีดยาไม่รักษาตุยนะจ๊ะแล้วก็อันนี้สามารถพาเขาเขาสกปรกเข้าห้องน้ำอาบน้ำทำได้ รุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นรุ่นที่เลี้ยงยากมากท็อปว่านะทุกคนคือเนี่ย
อันนี้คือน้องตุยใช่ไหม
ใช่อันนี้คือเลี้ยงไม่ดีกับสวรรค์เลยแล้วถ้าสมมติว่าถ้าเราอยากให้เขาเกิดใหม่ก็เราก็จะกดสองปุ่มนี้พร้อมกันนี่กดเลยนะ ตึ๊บกดแช่ไว้แป๊บหนึ่ง น้องมาเป็นไข่ยัง
ไม่
ตายถาวรอ่ะอ๋อขอให้เราตั้งเวลาก่อนแล้วเดี๋ยวน้องจะกลับมาเป็นไข่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่เสียงคลาสสิกสุดๆเดี๋ยวเราขอตั้งเวลาแป๊บหนึ่ง นี่โอเคตั้งเวลาแล้ว อ้าวตายอ่ะทำยังไงให้ฟื้นวะจำไม่ได้อ่ะทำยังไงให้ฟื้นวะเนี่ย
อันนี้จิ้มข้างหลังเหรอ
ไม่ เออหรือว่าจิ้มข้างหลังเอาเลย reset มันเลย คือท็อปไม่ได้เลี้ยงรุ่นแรกนานมากเพราะว่าน้องเลี้ยงยากแต่ว่าอีกแป๊บนึงท็อปคิดว่าน้องน่าจะฟื้นละ
ทำไมยากอ่ะ
เพราะว่าเราจะต้อง balance แบบค่าความสุขกับค่าอาหารน่ะคือมันจะต้องมีความตรงต่อเวลามากเลยนะไม่งั้นน้องตุยเลยนะปาล์ม
อ๋อต้องกินข้าวให้ตรงเวลา
เออห้ามพลาดซึ่งรุ่นใหม่ๆอ่ะมันเล่นง่ายกว่านี้อันเนี้ยมันฝากพี่เลี้ยงไม่ได้ใช่ไหมแต่รุ่นใหม่ๆอ่ะโอ้ฝากพี่เลี้ยง
เอาไปฝากโรงเรียนได้เหรอ
ใช่เอาฝากโรงเรียนได้ให้พี่เลี้ยงเล่นค่าความสุขค่าอาหารไม่ลดเลยมันอำนวยความสะดวกเรามากกว่าเล่นรุ่นแรกเครียดเครียดใครเลี้ยงรุ่นนี้จนโตได้เก่งจริง นี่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 น้องน้องเหมือนจะกลับไปเกิดแล้ว
แต่ยังเป็นผีอยู่
เป็นผีเหรอสงสัยเป็นผีต้องกดสองปุ่มนี้ปาล์มผมว่ามันน่าจะกลายเป็นไข่แล้วนะปุ๊บ เป็นไข่ยัง
ยังนะยังเป็นผีเหมือนเดิม
ทำไมไม่กลับมาเป็นไข่อะ
หรือต้องรอน้องกลับไปเกิดก่อน
เออก็จริงไม่ปาล์มนี่มันไม่ใช่ผีนี่คือตัวน้องนี่นี่มันเป็นรุ่นพิเศษมันเป็น
อ๋อ
angel ปาล์มเห็นปะนี่คือน้องเป็นนางฟ้านะเนี่ย
นึกว่าเป็นผี
ไม่ใช่ผีจ้า คือ tamagotchi อะไม่ใช่ว่าเขาออกจากไข่ปุ๊บแล้วก็จะเป็นร่างสมบูรณ์เลยนะคือเราจะต้องเลี้ยงเขาให้เขามีพัฒนาการวิวัฒนาการขึ้นเรื่อยๆเข้าใจไหม
อ๋อเป็นเบบีเป็นเด็กนักเรียนแบบโตขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องโตขึ้นไปเรื่อยๆถ้าจะจำไม่ผิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาจะแปลงร่างเป็นแบบแต่ละวัยแต่ละวัยจนสมบูรณ์น่าจะกินระยะเวลาประมาณสี่วันแต่บอกเลยกว่าจะเลี้ยงถึงสี่วันอะอย่างยาก นี่ป้อนอาหารน้องเลือกอันแรกปุ๊บ น้องก็จะหม่ำมัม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  พัฒนาขึ้นมาต่อไปนี่ก็คือรุ่นจอสีแต่อันนี้ไม่ใช่รุ่นแรกของจอสีเพราะท็อปไม่มีอันนี้เป็นรุ่น ไอ ดี กับ ไอ ดี แอล เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนคือเขาพัฒนาพัฒนาคือใหญ่ขึ้นเลยดูดิจากอันเล็กๆอันนี้คือใหญ่ขึ้นมาพอดีมือเลยดูดิอันนี้ความพิเศษก็คือจากจอสีแล้วอันนี้ก่อนหน้านี้มันเชื่อมต่อกันกับเล่นกับเพื่อนไม่ได้ใช่ไหมแต่อันนี้ดูข้างบนหัวมันเป็นคล้ายๆระบบอินฟราเรดพอเราจะจอยกับเพื่อนก็คือนี่ เล่นกันได้ด้วยอินฟราเรดระบบอินฟราเรดคือเก่ามากท็อปจำได้ตั้งแต่สมัยเราเล่นโทรศัพท์อินฟราเรดเนาะพอเราจะส่งข้อมูลต้องใกล้อย่างนี้เลยท็อปว่าถ้าเล่นกับเพื่อนก็คือต้องใกล้แบบจอยอย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้หลุดท็อปท็อปว่าหลุด
เดี๋ยวนี้ Wi-Fi บลูทูธแล้ว
ใช่แต่ว่าสมัยก่อนมันไม่มีไงมันก็เลยถ้าจะเล่นกับเพื่อนได้ก็
สมัยหนูแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะ
อินฟราเรด ใช่อุ้ยจะเล่นกับเพื่อนนี่เลยอินฟราเรด นี่หน้าตาก็จะเป็นจอสีเหมือนเดิมฟังก์ชันก็เหมือนคล้ายๆเดิมเลยนะ
อันนี้น้องหลับเหรอ
ใช่อันนี้น้องหลับน้องหลับอยู่
น้องเป็นตัวสีดำๆเหรอน้องคือตัวอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้แต่ว่าตัวละครพวกนี้เยอะนะนี่ส่วนคนนี้น้องเป็นตัวสีขาวๆ
ทำไมน้องดูตัวเล็กจังอ่ะเนี่ยนิดเดียวเองอ่ะ
น้องยังไม่โตจ้ะยังเป็นรุ่นเออยังเป็นรุ่นแบบเบบีอยู่แต่ว่ารุ่นรุ่นจอ
อ๋อเหรอ ยังตัวกลมๆแค่มีผม
ใช่เดี๋ยวจะโตขึ้นอยู่ในอนาคตแต่ว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถแบบอันนี้ได้นะปาล์มดูเห็นปะเราสามารถพาเขาออกไปเที่ยวได้เดี๋ยวปาล์มดูกราฟิกข้างหลัง นี่เราสามารถพาเขาออกไปข้างนอกได้แล้วนะอ่า
อันนี้ไปอะไรอ่ะเมืองอะไรอ่ะ
ไปเมืองไหนไม่รู้อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกส่วนมากท็อปก็จะ มั่วโดยการกดมั่วๆไปนี่ก็จะไปเจอเพื่อนไปอย่างเงี้ยถ้าอ่านญี่ปุ่นออกมันอาจจะจอยกว่านี้แต่อันนี้อ่านญี่ปุ่นไม่เป็น
แล้วคนนี้หลับตลอดเลยอย่างคนนี้เราปลุกขึ้นมาได้ไหม
ปลุกไม่ได้
จริงเหรอ
จริง tamagotchi เขาจะมีระยะเวลานอนของเขา
ก็คือ
สมสมมุติว่าวัยรุ่นฉันนอนหนึ่งทุ่มพอหนึ่งทุ่มปุ๊บฉันหลับพาไปไหนไม่ได้เลยนะก็คือต้องปล่อยเขาหลับเขา
จนกว่าจะตื่น
ใช่ส่วนมาก tamagotchi จะตื่นเจ็ดโมงเช้าเราต้องตื่นเจ็ดโมงเช้ามาดูแลเขานะ
แต่คนนี้เหมือนจะน่ารักเหมือนเป็นแมวไหมอ่ะ
หืมก็อย่างที่บอกไงอยากน่ารักหรืออะไรขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูเลยเลี้ยงดูแบบไหนน้องก็จะออกมาใน character แบบนั้นจริงๆแล้วอ่ะเขามีแบบคล้ายๆชาร์ตอะปาล์มชาร์ตแบบให้ดูเลยว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากได้ตัวนี้คุณต้องเลี้ยงแบบห้ามให้อาหารพลาดเกินเท่าไหร่อย่างนี้เลยจริงจังมาก
แล้วมีเยอะไหม
มีเยอะไหมคือตัวละครเหรอเป็นสิบสิบเยอะมาอีกรุ่นหนึ่งท็อปคิดว่าเฮ้ยยังไม่ถึงรุ่นนี้เอาใหม่เอารุ่นนี้ก่อนอ้าวรุ่นนี้ยังไม่ได้ใส่ถ่านแป๊บหนึ่ง
เป็นตัวใช่
รุ่นต่อมาที่ท็อปจะให้ทุกคนดูมีความน่ารักฟุ้งฟิ้งนี่คือ tamagotchi พี เอสรุ่นนี้
เหมือนเซเลอร์มูนเลย
น่ารักมากความพิเศษของมันคือตัวนี้นี่ถอดอันนี้ออกมาได้
คืออะไรอ่ะ
<laughs> อันนี้มันเรียกว่า deco มันคืออะไรรู้ไหมคุณปาล์มอันเนี้ยมันมีขายแบบเยอะแยะมากมายมันเป็น option เสริมสมมุติว่าเราอยากได้ตัวละครที่แบบแปลกกว่าชาวบ้านเขาเราต้องซื้อนี่มาติดตั้งปักเข้าไปตรงนี้นี่ เสียบเข้าไปแบบนี้เราถึงจะได้ตัวละครพิเศษ
ก็เหรอ
เออมันเหมือนแอด
อย่างนี้ก็เลือกได้เลยสิ
มันเหมือน accessory เพิ่มคือเอาง่ายๆว่าทุก tamagotchi มันจะมีตัวละครพื้นฐานอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆลักษณะ option เสริมเราต้องไปซื้อตัวเนี้ยมันมันไม่ใช่เป็นลักษณะแบบนี้นะมันมีแบบเยอะแยะมันเป็น deco แบบลายอื่นอะไรอย่างเงี้ยที่มันไป collab กับตัวอื่นมันคือตัวละครพิเศษที่เอาไปติดกับตรงนี้
แล้วตัวละครนั้นก็จะมาอยู่ในเครื่องเรา
เราก็จะ ถูกต้อง
แล้วส่วนน้องหัวใจนี่คืออะไรน้องเป็นตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่เป็นตัวละครพิเศษของเนี่ย Love Melody แต่ผมก็ไม่เคยเลี้ยงตัวนี้เพราะผมเพิ่งได้มาเครื่องนี้
เอาเหรอ
ใช่
แต่อันนี้คือไม่ใช่น้องน้องอันนี้ใช่ไหม
ผมไม่รู้เพราะว่าอันนี้คือยังไม่ได้เป็นร่างเต็มวัยไงเห็นปะยังเป็น baby อยู่เลยตัวสีฟ้าบ้าเห็นไหม
เออน้องเหมือนปลาปากกระเป้าเหมือนปลาปากกระเป้าอ่ะอ๋อหมายถึงว่าถ้าน้องเป็นร่างเด็กตัวนี้น้องอาจจะโตมาเป็นร่างอื่นได้
ถูกมันคล้ายๆกับ mind mapping ที่ใหญ่มาก
น้องร้องหิวข้าวอ่ะคนเนี้ย
แล้วผมเปิดทุกเครื่องผมดูยังไงหมดเนี่ยตอนเนี้ยผมเปิดทุกเครื่องเลยหิวข้าวลูกผมเรียกหมดแล้วเนี่ยทุกตัวเลยคือเวลาเขาหิวข้าวเขาก็จะโวยวายนะทุกคนอย่างคนนี้นี่เริ่มขึ้นหัวกะโหลกแล้วป่วยแล้วไม่ให้กินข้าวเข้าโรงพยาบาลแล้วนี่ต้องฉีดยา
หน้าจอม่วงแล้ว
ใช่ม่วงแล้วหัวกะโหลกผีเริ่มมาแล้วนะถ้าไม่ดูแลอีกนิดเดียวนะอุ้ยนะเนี่ยวิธีรักษานี่ก็ไปถ้าเครื่องนี้ก็จะเข้าไปที่รูปใบไม้อย่างนี้แล้วก็กดเลือกใบไม้
โอ้หายแล้ว
feel เหมือนแบบปกติฉีดยาแต่เอานี้ใบไม้ลูบ หายละมีความสุขแล้ว
มีสมุนไพรไง
สูนไปกลับมาน้องคนนี้นั่นแหละทุกคนจุดที่แตกต่างจากรุ่นอื่นก็คือสามารถเสียบตัวนี้ deco สามารถแบบเลือก character อื่นๆใส่เข้ามาเพิ่มได้
อ๋อลืมถามรุ่นเก่าอ่ะ
ทำไมอ่ะรุ่นเก่าคือรุ่นไหนหรอ
มีอันนี้อินฟราเรดอันนี้มีไหม
นี่นี่ไง
ไม่แล้วเวลาเล่นด้วยกันคือไปทำอะไรอ่ะชนกันแล้วมันได้อะไร
มี ชนกันไปหาเพื่อนไงไปบ้านเพื่อน
หรือว่าผสมพันธุ์กันเหรอ
ไปไปแต่งงานกันบางรุ่นสามารถแต่งงานได้เออคิดบางรุ่นแต่งงานได้นะแต่งงานแล้วก็ออกลูกแล้วก็เลี้ยงลูกเขาด้วย
วุ่นวายไปใหญ่
ท็อปพามาดูรุ่นต่อไปดีกว่ารุ่นนี้คือ tamagotchi Mix นี่ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีรุ่นนี้บอกเลยรุ่นนี้ท็อปเล่นสนุกมากเพราะว่าอันนี้สามารถรู้ได้เลยว่านางน้องหน้าตาแบบนี้เกิดจากพ่อแม่อะไร
คือยังไงรุ่นนี้แตกต่างกับรุ่นอื่นยังไง
รุ่นนี้คือ character เยอะแบบเยอะมากคือแต่ละตัวคือหน้าตาไม่เคยจะซ้ำกันเลยพ่อคนนี้ผสมกับพ่อคนนี้เครือญาติเยอะมากเดี๋ยวพามาดูว่าเนี่ยน้องหน้าตาแบบเนี้ยเกิดจากพ่อแม่อะไรเดี๋ยวพามาดูมันจะเป็นรูปเลยปามันเป็นรูปแบบรูปติดฝาผนัง family คือรุ่นอื่นอ่ะน้องจะออกมาเป็นตัวอะไรโตมาเป็นตัวอะไรขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ mix ชื่อมันก็บอกแล้วมัน
ผสมเหรอ
ใช่เกิดจากการผสมพ่อแม่เป็นแบบนี้แบบนี้ลูกออกมาหน้าตาแบบบางตัวลึกกึกกือมาก นี่เดี๋ยวพามาดูของวงตระกูลลูกท็อปที่เลี้ยงนี่คือลูกท็อปและก็มีป๊าป๊ากับหม่าม้าที่เป็นแบบนี้เป็นไงเนี่ยภาพ family
ก็คือเมื่อกี้ต้องเลี้ยงป๊าป๊าก่อนเหรอหรือมาม่าก่อนหรือยังไง
ใช่สมมุติว่าเราเลี้ยงป๊าป๊าใช่ไหมแล้วเราก็ไปผสมกับหม่าม้าที่หน้าตาแบบเนี้ยและอันนี้เขาเป็นรุ่นลูก
ไปผสมที่ไหนอ่ะ
ไปหาเพื่อนหรือไม่ก็แบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเชื่อมต่อกับแอปได้ตัวเนี้ยรุ่นใหม่ๆเริ่มมีแอปพลิเคชันเข้ามาแบบแอปพลิเคชันในโทรศัพท์แบบเนี้ยแต่มันจะรองรับกับโทรศัพท์รุ่นเก่าๆเลยนะมันสามารถเชื่อมต่อกันได้
ยังไงนะไม่เข้าใจสมมติว่าท็อปตอนแรกท็อปเลี้ยงพ่อใช่ไหม
อ่ะผมเลี้ยงพ่อ
แล้วสมมติถ้าผมอ้าวใครหิวข้าวอีกแล้วอ่ะ
พ่อก็คุณ สักตัวแหละสักตัวหิวข้าว คนนี้หิวข้าวแป๊บนึงนะ
แล้วสมมติผมเล่นเครื่องแม่อยู่เป็นผู้หญิงคนเมื่อกี้ตัวสีชมพูใช่ไหม
อืม อ่า
แล้วยังไงนะเราก็มาผสมพันธุ์กันเหรอ
ผสมพันธุ์อีกแล้วบอกว่าแต่งงานเออแล้วก็สมมติว่าเราพามาแต่งงานกันปุ๊บถึง เราไม่ได้เลี้ยงพ่อต่อเราไม่ได้เลี้ยงแม่ต่อแล้วนะเราจะได้ไข่ไปคนละใบเอออันนี้อยากจะบอกทุกคนก่อนเราไม่สามารถเลี้ยงได้หลายตัวในทามาก๊อตหนึ่งเครื่องเราจะเลี้ยงได้แค่หนึ่งตัวถ้าเราพาไปแต่งงานปุ๊บเราก็จะเลี้ยงลูกต่อ
อ๋อ
เข้าใจไหมเราไม่สามารถโอ้โหเลี้ยงอะไรได้เยอะขนาดนั้นหนึ่งเครื่องจะเลี้ยงพ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูก
อะไรถ้าสมมติว่าไม่เจอคนเล่นอีกเครื่องหนึ่งก็คือ
เราสามารถไปได้แบบแบบในในออนไลน์มันก็สามารถเชื่อมต่อได้ไงในแอปพลิเคชันเราพาไปแต่งงานในแอปพลิเคชันได้เหมือน feel เหมือนประมาณว่าเราพาไปปาร์ตี้แล้วเราก็ไปเจอ
เราก็ไปเจอ
เราไปเจอสาวคนนี้แล้วรู้สึกว่าอุ้ยน่ารักอย่างเงี้ย
แล้วก็ให้ลูกเราแต่งงาน
แต่งงาน ใช่ลูกเราก็จะกลายเป็นพ่อแล้วฝ่ายหญิงก็จะได้ไข่ไปหนึ่งใบฝ่ายชายก็จะได้ไข่ไปหนึ่งใบเพื่อไปฝัก เออมันเยอะแยะเลยแหละบอกเลยรุ่นเนี้ยรุ่นต่อมา tamagotchi Smart รุ่นนี้
เฮ้ยรุ่นนี้จอใหญ่แฮะ
ใช่รุ่นนี้ความพิเศษเยอะมากคือเปลี่ยนผ่านจากการใช้ถ่านมาเป็นเสียบชาร์จเอาเพราะว่ามีรูชาร์จตรงตูด
อ๋อไม่ต้องใส่ถ่านแล้ว
ใช่และอีกอย่างหนึ่งก็คือจอเป็น touch screen นี่น้องคนนี้เป็นผู้หญิงทุกคนฟังก์ชันมันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเห็นไหมนี่ถ้าเรากดไปปุ๊บนี่มันก็จะเป็นฟังก์ชันแบบนี้เห็นปะเห็นนะเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ไหนลองให้อาบน้ำหรืออะไรก็ได้
อ่ะลองอาบน้ำกดไปที่อาบน้ำปุ๊บแล้วเราก็พาเขาไปอาบน้ำ ปุ๊บ เนื้อเข้าห้องน้ำเป็นไงดุกดิกดุกดิกอย่างน่ารักอ่ะดูดิ
แล้วน้องต้องอาบน้ำทุกวันไหมหรือยังไง
ผมเหรอคิดได้ก็อาบคิดได้ก็อาบเลยลูกผมทุกตัวสะอาดเลยเช้ามาปุ๊บอาบเที่ยงปุ๊บอาบเย็นอาบก่อนนอนอาบอาบตลอดเวลา เพราะฉะนั้นลูกท็อปจะตัวหอมกว่าใครและความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือพาน้องมาใกล้ๆได้แบบนี้และสามารถลูบหัวน้องได้ด้วยน้องจะชอบใจมากในเวลาที่เราลูบหัวน้องเห็นไหม และจริงๆแล้ว
แล้วขอรูปมั่งสิ
ได้อุ้ยอุ้ยถ้าลูบแบบนี้เหมือนมันจะเป็นการแกล้งน้องนะปาม
จริงเหรอถ้ารูปหน้าอย่างเงี้ยเหรอตีหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
จริง ใช่ ตี
น้องจะเป็นยังไง
มันจะต้องลูบแบบมั่วๆถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเป็นการเหมือนการแกล้งน้องแล้วน้องจะอารมณ์บอดจอย
จริงเหรอไหนขอดูหน่อยเมื่อไหร่น้องจะลงประจอย
ลองปล่อยดูสิน้อง
น้องก็ยิ้มอยู่นะ
ยิ้มอยู่เหรอ
ยิ้ม
ไม่ทำหน้าบึ้งเหรอ
ไม่
นี่เดี๋ยวครับจะลองรูปมั่วๆดูคือรูปมั่วๆน้องจะไม่ชอบนะทุกคน เห็นไหม
น้องเขิน <laughs> สงสัยไปโดนจุดที่น้องเขิน
สงสัยมันไปโดนจุด sensitive น้องก็เลยเขินเลยคือท็อปเคยลูบไปเจอแบบจุดที่น้องไม่ชอบอ่ะน้องจะมีเหงื่อตกท็อปจำได้ว่าลูบมั่วๆเนี่ยแหละน้องจะแบบอารมณ์บ่จอยแต่เมื่อกี้น้องเขินเฉยเลยเนาะ
อ๋อน้องก็จะแบบอยู่ในห้องของน้องเงี้ยเหรอ
ถูกต้องก็จะมีห้องของน้อง
แล้วน้องคนนี้คือโตหรือยัง
คิดว่านะยังโตไม่ถึงล่างสุดเพราะว่าผมไม่เลี้ยงตัวไหนโตสุดสักตัวเลยแต่ว่ารุ่นล่าสุดผมเลี้ยงจนโตได้แล้วนะ นี่เดี๋ยวท็อปให้น้องกินให้ดูดีกว่านี่ถึงแม้ว่าหน้าจอ touch screen น่ะมันจะดูแบบฟังก์ชันจะดูแตกต่างไปแต่ว่ามันก็เล่นเหมือนเดิมนะทุกคนก็คือเลือกไปที่อาหารส่วนข้างบนก็คืออาหารจิ้มแล้วก็อันนี้ก็คือข้าวปั้น แล้วก็เลือกสีเขียว ปึ๊บหน้ามัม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  และในรุ่นนี้เขาก็ยังมีการ์ดให้เสียบข้างเครื่องเพื่อเพิ่มตัวละครเพื่อให้ได้ตัวละครแบบใหม่ๆตัวการ์ดนี่เขาจะมีให้เลือกเยอะมากเลยอย่างเช่นตัวละครในซาริโอน่ารักมากหรือจะเป็นตัวละครแบบเท่ๆอย่างวันพีซดูหน้าตาเหล่าลูกวันพีซสิอย่างน่ารักเลย และตัวล่าสุดที่ท็อปเพิ่งได้มาและท็อปยังไม่ได้แกะกล่องคือ tamagotchi ยูนิ X กับซาริโอ
อันนี้คือรุ่นล่าสุดปีสองพันยี่สิบสี่เหรอ
ถูกต้องเป็นรุ่นล่าสุดเลย
แล้วอันนี้ก็ยี่สิบสี่นี่ก็ยี่สิบสี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่ามันเป็นแล้วแต่รุ่นไงอันนี้มันเป็นรุ่น monster อันนี้เป็น Angel แต่จริงๆอ่ะหน้าตามันไม่ได้เป็นแบบนี้นะท็อปไป custom มันมาหมดแล้วมันก็เลยหน้าตาเป็นแบบนี้
แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะ
มันต่างกันที่เมืองจริงๆลักษณะเครื่องฟังก์ชันข้างในมันคล้ายกันแต่มันเหมือนแบบเป็น option เห็นปะมันจะเป็นเมืองพิเศษเสริมเข้ามา
เป็นการ์ดเนี่ยเหรอ
ใช่แต่ว่าเราสามารถซื้อแยกได้นะเอ้ยเดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่านี่ไงอย่างเครื่องนี้เครื่องนี้เป็นเครื่อง monster เห็นป่ะเขาก็จะมีเมือง Monster Carnival มาให้เมือง monster เราก็จะเลี้ยงปีศาจเนี่ยอย่างเครื่องนี้เราก็มีตัวละครลับก็คือพวกเหล่า monster คนนี้เห็นไหม
อุ้ยน้องเท่นะแต่ละตัว
ใช่บอกแล้วอย่างเท่ส่วนเครื่องนี้ก็จะเป็น Angel เป็นเมืองนางฟ้าก็จะเป็นพวกนางฟ้าต่างๆคือเครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่ท็อปยังไม่เคยแกะกล่องเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเห็นไหมว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยดูดิ ตื่นเต้นนะเนี่ยจะได้เลี้ยงเหล่าแก๊งซาริโอทุกคนดู
ก็คือตรงนี้เหรอแกงนี้ใช่ไหม
ใช่ My Melody Hello Kitty อย่างเงี้ยปาล์มน่ารัก
อ่ะแล้วเราจะเลือกตัวน้องยังไง
อยู่ที่การกินอาหาร
อ๋ออันนี้ก็คือกลับไปเรื่องการเลี้ยงดู
ใช่เรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงดูมันจะต้องกินอาหารประจำเมืองอ่าฮะ
อ๋อจริงๆเป็นนาฬิกาเหรอ
ถูกต้องจริงๆอ่ะทามาก็อตอ่ะมันมาจากคำว่าทามาโกะปาล์มที่แปลว่าไข่แล้วก็อีกคำหนึ่งที่มันแปลว่า watch อ่ะมันคือนาฬิกาคุณปาล์มจริงๆแล้วอ่ะเขาตั้งใจจะออกแบบมาในรูปแบบนาฬิกาจริงๆแล้วอ่ะ
แต่เหมือนเหมือนข้อมือเด็ก
ไม่เกี่ยวเลยนี่
ผมใส่ไม่ได้
ข้อสุดท้ายได้อยู่มั้ง
ไม่ได้
นี่ นี่สายถึงนี่เลยนะมันจะใส่ไม่ได้หรอนี่
อ๋อได้อยู่อ๋อแล้วก็ถือแล้วก็เลี้ยงแบบนี้
ใช่เรื่องแบบเนี้ย
ดูเวลาได้ไหมเนี่ย
ดูได้เป็นนาฬิกาได้นะ
อ๋อเหรอ
จริง ในกล่องมีอันนี้มาให้เขาเรียกว่าทามา ticket ทุกคนก็คือลักษณะคล้ายๆ part เสริมเขาจะมีโค้ดให้ตรงนี้นี่แต่เราขอปิดไว้หน่อยนะนี่เราเอาไปกรอกเข้าไปในเครื่องเราก็จะได้
ถ้าเราไปกรอกเครื่องนี้ก็ได้ใช่ไหม
ถูกต้องหนึ่งการ์ดเนี่ยกรอกได้สามเครื่องนี่แหละทุกคนท็อปจะได้เลี้ยงคิตตี้แล้วมันคือความใฝ่ฝันของท็อป
ไม่แล้วน้องคนนี้เหมือนคนที่ท็อปเลี้ยงอยู่ในเครื่องนั้นเลยอะที่เป็นลูกผสมอ่ะ
ใช่ มันเป็นคล้ายๆลักษณะตัวละครหลักปาล์มแต่เห็นไหมเขาใส่หมวกเป็นคิตตี้มันก็เลยเป็นแบบลักษณะแบบเป็นภาคเสริมเข้ามาไง
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วแต่เราก็ใส่เสื้อผ้าซื้อไปช้อปปิ้งให้น้องได้อยู่แล้วนี่
เข้าใจไหม ใช่แต่ว่าอันนี้มันเป็นเฉพาะเมืองมันจะไม่อยู่ในมอออนไลน์อย่างที่ปาล์มพูดก็ถูกแล้วทุกคนเราสามารถไปที่ห้างไปช้อปปิ้งซื้อของให้น้องได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นลักษณะ
ไปถึงห้างในนี้ใช่ไหม
ใช่ห้างในนี้แต่อันเนี้ยอาจจะไม่สามารถซื้อได้ในห้างที่เป็นออนไลน์เพราะว่าอันนี้มันเป็นคล้ายๆกับภาคเสริมที่มันเฉพาะถ้าเราไม่ได้ลงเมืองอันนี้ไว้ก็ไม่สามารถซื้อ item ของเขาได้ นี่รุ่นใหม่มีภาษาอังกฤษเราเปิดเครื่องมาครั้งแรกเราก็จะต้องตั้งค่าวันเวลาให้เรียบร้อยครับขอตั้งแป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหมเราเข้ามาตั้งค่าเวลาเสร็จปุ๊บเราก็เลือกรูปแบบเวลาเนาะเอาเลือกไปก่อนทีนี้ ต้องกรอกชื่อเท่าบ้านครับกรอกแป๊บหนึ่งนะ นี่เราเข้ามาสู่หน้านี้คือเราสามารถเลือกภูมิภาคได้ว่าเราอยู่ญี่ปุ่น North America หรืออะไรท็อปเลือกเป็นเอเชียละกันเพราะว่าเราเป็นคนเอเชียอยู่เอเชียใช่ไหมตอบเลยว่าใช่จ้าทีนี้มันก็จะบอกพวกข้อตกลงต่างๆก็กดไปเรื่อยๆ ทีนี้ทีนี้เราจะมีไข่ให้เลือกทั้งหมดสามสีทีนี้เราจะเลือกไข่สีอะไรดี
สีชมพูดิเครื่องเราสีชมพู
สีชม ใช่ไหมกดอันนี้นะปัง นี่นี่นี่
แล้วน้องจะฟักเลยเหรอ
จะใช้ระยะเวลาหนึ่งนาทีหลังจากนี้เราจะรู้ว่าน้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่นี่นี่น้องกำลังจะฟักออกมาแล้วทุกคนทีนี้เราจะตืดอันนี้คือปาว่าผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้ดิใครจะไปรู้
จริงๆมันดูได้จากลักษณะอันนี้คือน้องผู้ชายถ้าน้องผู้ชายอ่ะสังเกตจากไอ้ตรงหัวจะเงยจะเงยอ่ะเห็นปะ
อ่าด้านบนเหรอทำไมน้องร้องไห้แล้วอ่ะ
ใช่ ลูกโอ้เกิดมาก็ป่วยเลย ทีนี้เขาจะเหมือนแบบสอนฟังก์ชันต่างๆในการรักษาน้องถ้าน้องผู้ชายอ่ะเกิดมาหัวตรงนี้มันจะขึ้นอย่างนี้ถ้าน้องผู้หญิงอ่ะมันจะหัวอันนี้ปักลงแยกเพศได้ตั้งแต่ฟักออกมาจากไข่เลยตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากดื่มนมเข้าไปที่อาหารฟู้ดแล้วก็ให้น้องดื่มนมไปเลย
อ๋อ
น้องก็จะไปดูดนม อย่างเงี้ยตอนเด็กๆไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคนนอกจากดื่มนมรุ่นนี้เป็นรุ่นล่าสุดที่ทำอะไรได้เยอะมากเพราะว่ารุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วเพราะฉะนั้นก็จะเล่นอีเวนต์ต่างๆได้
คือยังไงอีเวนต์
มันจะมีอีเวนต์ตามเทศกาลต่างๆวาเลนไทน์คริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปแข่งขันกันมันจะแบ่งเป็นทีมและถ้าทีมที่ชนะก็จะได้เงินรางวัล
เราเอาเงินไปทำอะไร
เอาไปแต่งสวย
เสื้อผ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็ซื้อของเข้ามาตกแต่งบ้านได้ด้วย
มันมีแบบห้างเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันเป็น mall เลยนะชื่อว่าธรรมมอลเราต้องเข้าไปช้อปปิ้งแต่ละวันของจะไม่ซ้ำกันถ้าวันนี้คุณไม่ซื้อวันหน้าไม่มีแล้วนะจ๊ะ
ถ้าวันนี้คุณตังค์ไม่พอคุณอดได้ตลอดไป
ของ คุณต้องตาตาแบบตาเหลือกนั่งเล่นเกมปั๊มตังปั๊มตังเลยท็อปซื้อแพงที่สุดตอนนั้นห้าหมื่นท็อปนั่งเล่นแบบเนี้ย นั่งเล่นอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงเลยทุกคนเพราะว่าเล่นเกมรอบนึงจะได้แค่สามร้อยเพื่อจะเอาคล้ายๆกับขน fur ตรงเนี้ยขน fur ตรงเนี้ย แต่เอามาใส่จริงๆแล้วมันไม่สวยอ่ะกว่าจะเล่นได้เงินมา
ทำไมไม่มีให้ลองก่อนเหรอ
ไม่มีมันจะเป็นหุ่นอ่ะเดี๋ยวพาไปดูมันจะเป็นหุ่น นี่สิ่งที่เรามาตรงนี้เขาเรียกว่าทามาเวิร์สนะทุกคน
นี่คือตัวของคุณท็อปเหรอที่ใส่หมวกแดงอ่ะ
ใช่ ใช่มีปีกเป็นไงอลังการไหมล่ะเพราะว่าอันนี้ผมใส่ภาคเสริมเข้ามา นี่อะไรใครพาอะไรฉันไปไหนเนี่ยฉันไปเต้นอะไรนี่เข้า อ้าวอยู่ดีๆก็ไปขึ้น stage เฉยเลยจะมาช้อปปิ้งซะหน่อยอะโธเฮ้ยแต่เหมือนได้ตังค์อะบามเหมือนเขามาเต้นแล้วได้ตังค์ ดูดิคนดูให้เงิน สามร้อยสามร้อย อยู่ดีๆเข้ามาก็ได้ตังค์เฉยเลย อย่างอันนี้คือน้อง My Melody อันนี้คือห้องที่เราตกแต่งให้เขาแบบน่ารักอันนี้คือห้องครัวอันนี้ห้องนี้ไม่สามารถตกแต่งได้นะทุกคนห้องอาบน้ำสุดคลาสสิกสุดหรูห้องนอน feel หวานแหววและก็นอกบ้านอันนี้ถ้าเราออกมานอกบ้านเราก็จะมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักเลยเห็นไหมทุกคนว่าน้องมีหลายห้องมากๆเราสามารถเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์จากทามามอมาตกแต่งห้องให้น้องได้ด้วยและที่สำคัญซื้อเสื้อผ้าเก็บไว้ให้น้องได้ด้วย นี่คือหมวกที่เราซื้อมาให้เขานะทุกคนเราเลือกการแต่งตัวได้เนี่ยดูดิหมวกปูน่ารักมากเลยถ้าสมมุติว่าเราจะให้เขาใส่หมวกปูใช่ไหมแล้วก็กดปุ๊บเขาก็จะมีคนมาแต่งตัวให้เราแบบนี้แตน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  <laughs> กลายเป็นปูไปแล้ว มาเดี๋ยวท็อปจะเอาน้องหมวกแดงกับน้องไมเมโลดี้มาแต่งงานกัน
เราก็จะไม่ได้เลี้ยงเขาแล้วใช่ไหมทีนี้
ใช่แต่ทีเนี้ยมันจะไปอยู่ใน history เหมือนแบบเป็นประวัติมาว่าเราเลี้ยงใครบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วเราก็จะเลี้ยงลูกเขาต่อ
ถูกต้องเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีเครื่องคู่แบบนี้เราไปแต่งในโลกออนไลน์ได้เหมือนแอปหาคู่ไงแบบไปหาออนไลน์คนนี้น่ารักแต่งงานได้เลย ถ้าแต่งแบบนี้ก็คือเป็นการเชื่อมกันผ่านรหัสเห็นไหมมันสามารถ connect ได้เราจะไปหาใคร invite กับ visit เห็นไหมมันกลับด้านเนาะแล้วก็ต้องเป็นเครื่องนึงไปเจออีกเครื่องนึงปุ๊บ หาเครื่องอันนี้ก็จะได้โค้ดมานี่เราก็จะแต่งงานกันโดยการเชื่อมรหัสสี่สิบเก้าชู
ใช้ Wi-Fi เหรอ
ใช่นี่ส่งสัญญาณท็อปไม่แน่ใจนะ Wi-Fi หรือเปล่า ปึ้งนี่ท็อปบี้จะไปหาแล้วนะครับผมแต้มแต้มเราจะไปอะไรกันแต่งงานใช่ไหมผมกดแล้วนะเราจะแต่งงานกันแล้วนะ นี่นี่นี่เครื่องนี้ก็จะมาหาเครื่องนี้แล้วเห็นปะเครื่องนี้ก็จะเดินไปแล้วนี่นี่นี่มาบ้านนี้แล้ว
เอ้า
นี่นี่ไม่ไม่เขาจะไปเรียกมานี่ไงองค์ชายหมวกแดงผมมาแล้ว เราก็จะไปแต่งงานกันแล้วนะครับ Will you marry me คนนี้ก็ต้องตอบด้วยเนี่ยเห็นไหม นี่เขารักกันแล้ว แต่งงานแล้วทุกคน อุ้ยนั่งรถสุดหรู
บ้านนี้ก็ไม่มีคนอยู่ไปเลย
ใช่บ้านนี้ไม่มีคนเอ้าก็มาอยู่นี่แล้วไงบ้านนี้
ก็แบบเดินทะลุไปทางนี้
นี่นี่นี่คุณปามดูนี่แล้วเดี๋ยวน้องจะมา bye bye เราด้วย ไปแล้วนะ ทีนี้ก็จะได้ไข่มาคนละหนึ่งฟองในการฟักต่อไป เลี้ยงลูกเขาต่อได้ไข่กันคนละหนึ่งฟองคนนี้ได้ไข่สีม่วงส่วนคนนี้เป็นไข่สีฟ้า จริงๆเขาเล่นได้เยอะมากเลยนะท็อปพูดไม่หมดถ้าพูดหมดคือท็อปได้อีกหนึ่งคลิปเลยอะทุกคนคือมันมีฟังก์ชันข้างในรายละเอียดอีกเยอะมากๆเลยนี่ก็คือ tamagotchi ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ปีที่แล้วจนถึงรุ่นปัจจุบันกล่องใหญ่ขึ้นนะกล่องใหญ่ขึ้น
ไม่แต่ว่าจริงๆเหมือนมันบางเท่าเดิมนะกลับไปบางเท่าเดิม
ใช่อันนี้รุ่นแรกบางขนาดนี้ใช่ไหมรุ่นบอกชุกพวก gen เป็นจอสีคือยังแบบอ้วนๆอยู่เลยแล้วก็กลับมาเป็นบางเท่าเดิมบางใกล้ๆเดิมเลยดูดิ ถ้าใครอยากเลี้ยง tamagotchi ด้วยความแบบท้าทายเพราะว่าน้องเลี้ยงยากมากท็อปแนะนำรุ่นหนึ่งเลย gen ไหนก็ได้ gen หนึ่ง gen สอง gen สามยากเหมือนกันหมดแต่ถ้าใครอยากได้ความสะดวกสบายจอสีภาพสวยท็อปแนะนำรุ่นใหม่ล่าสุดทุกคน
ทำได้เยอะจริง
จริงทำได้เยอะเลยไปท่องโลกออนไลน์ช้อปปิ้งได้ด้วยมันคล้ายๆกับเกมออนไลน์เลยนะอย่างช่วงเทศกาลกิจกรรมอย่างเงี้ยเขาจะมีระยะเวลาห้าวันอย่างเงี้ยเราจะต้องเข้าไป login ให้ครบห้าวันเราถึงจะได้ของรางวัลนะอย่างเช่น
เช่นต้นคริสต์มาสงี้เหรอ
ใช่ต้นคริสต์มาสหมวกเค้กอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นก็อดเลยนะยาวๆเลยนะแล้วก็
แล้วก็อดเอาต้นคริสต์มาสมาตั้งในบ้านเหรอ
ถูกต้องแล้วบางทีอ่ะมันก็อาจจะมีมาขายอยู่ในทามามอแต่ว่าในราคาที่แพงขึ้นที่เราซื้อไม่ไหวโอเคทุกคนท็อปไปแล้วนี่ก็คือแก๊งสัตว์เลี้ยงของท็อปจริงๆท็อปไม่ได้เลี้ยงทุกเครื่องพร้อมกันท็อปเลี้ยงไม่ไหวแล้วทุกคนถ้าท็อปจะเล่นคือท็อปก็จะหยิบมาเล่นทีละเครื่องเพราะว่าถ้าเปิดทุกเครื่องปั๊มก็จะบอกว่าลูกร้องแล้วลูกร้องแล้ว